เมื่อก่อนนี้ผมสุขภาพแข็งแรงนะไม่มีอะไรเลยแต่พออายุมากขึ้นมันก็จะมีนิดๆหน่อยๆมันก็เริ่มมีปัญหาเรื่องปวดหลังหรืออะไรต่ออะไร ผม หมอบรรสารนะฮะตันสะสวัสดิ์จบแพทย์ที่เตรียมแพทย์แล้วก็ไปศึกษาต่อที่เมืองนอกจบทางอายุรกรรมโรคหัวใจฮะ จริงๆผมก็เชื่อพวกนี้นะฮะเพราะว่าเราก็มีการรู้บ้างนะฮะว่าไอ้พวกสารอะไรวิตามินอะไรที่ทำให้ดีต่อร่างกายโดยเฉพาะอย่างพวกผลไม้พวกมังคุดฝรั่งเราก็รู้ว่ามันมีผลต่อร่างกายต่อการสร้างภูมิคุ้มกันเอ่ยการสร้างพวกเม็ดเลือดที่ต่อต้านพวกมะเร็งอะไรในร่างกายเราเราเราก็เชื่อพวกนี้อยู่แล้ว เมื่อก่อนนี้ผมสุขภาพแข็งแรงนะไม่มีอะไรเลยแต่พออายุมากขึ้นมันก็จะมีนิดๆหน่อยๆความดันอาจจะขึ้นนิดๆผมก็ออกกำลังประจำอยู่แต่คราวนี้มาในช่วง สองสาม ปีก็เริ่มมีปัญหาเรื่องปวดหลังทีแรกเราก็คิดว่าเอ๊ะจะเป็นงูสวัสด์ที่ตรงเส้นประสาทที่ที่ตะโพกหรือเปล่านะเพราะว่ามันลงตะโพกเนี่ยส่วนใหญ่ที่ว่าถ้ากระดูกถ้าสมมติเป็นมะเร็งหรืออะไรนี่มันไปกระดูกมันก็จะมาตรง ตรงตรงด้านตรงบริเวณเนี่ยเราก็เลยทำ เอ็ม อาร์ ไอ ก็ปรากฏว่ามันมีปัญหาเหมือนกันนะกระดูกมันตีบก็บีบเส้นประสาทอยู่ นี่ก็กินมาประมาณแปดเดือนได้ประมาณสามเดือนก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ไปร้องเพลงด้วยกันก็มาทักบอกดูแข็งแรงขึ้นหน้าตาดูอ่อนวัยขึ้นร้องเพลงมีแรงขึ้นนะฮะก่อนหน้านี้เวลาร้องเพลงบางทีมันก็รู้สึกจะจะคล้ายๆกับว่าเหนื่อยๆเสียงไม่ค่อยนั่นแต่หลังๆเนี่ยตอนนี้ร้องสบายไม่มีปัญหาคือเราร้องก็รู้สึกร้องร้องสบายขึ้น ผลที่ออกมานี่เราก็ถือว่าก็ดีกว่าที่คาดนะแต่สำคัญคือไอ้ตัวเทโลเมียร์เนี่ยที่เขาวัดนะฮะมันก็เทียบเท่ากับเจ็ดสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นจริงๆมาลดประมาณเกือบเกือบหกปีนะ
เพราะฉะนั้นก็คุณหมอเบนใช้ไปแล้วเทโลเมียร์ยาวขึ้นมวลกระดูกจะเพิ่มขึ้นแข็งแรงขึ้นครับผมเห็นเมื่อสองเดือนก่อนกับเห็นเมื่อตอนก่อนเขาใช้เขาแตกต่างไปชัดเจนนะครับ เทโลเมียร์ก็ยาวขึ้นด้วยภูมิคุ้มกัน ซี ดี สี่ ซี ดี แปด ก็เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้น สูตรวัฒนชีวามันสามารถที่จะครอบคลุมถึงกลุ่มผู้ที่ต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีมีชีวีมีสุขไปถึงร้อยปีได้ครับ